จากโจทย์ error ข้อที่ ยี่สิบ นะคะ The villager นะคะทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ attempted to นะคะทำหน้าที่เป็นคำกริยา ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ใน tense ที่เป็น past simple tense ก็คือ subject บวกกริยาช่องที่สองนะคะ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ให้เราสังเกตจากบริบทนะคะในประโยคก็คือมีการใช้คำว่า there was นะคะ ซึ่ง was เป็นอดีตนะคะ ดังนั้น attempted to จึงถูกต้องนะคะ attempted to flee the dog นะคะ from นะคะ free the dog ก็คือปล่อยสุนัขให้เป็นอิสระจากนะคะ from the trap ดังนั้น from ถูกต้องนะคะ จากกับดักนะคะ even though there was ค่ะ การใช้ there was นะคะ หรือ there were นะคะ อ่า there was นะคะ จะใช้กับคำนามนะคะที่เป็นเอกพจน์นะคะ พูดถึงการมีอยู่ของบางสิ่งนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นเป็นเอกพจน์ ส่วน there were นะคะ จะใช้กับการมีอยู่ของคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ ช้อยข้อที่สามนะคะ เราจึงต้องไปดูที่คำนามที่อยู่ด้านหลังก็คือคำว่า obstacles ค่ะ obstacle เป็นคำนามนะคะ มีการเติม s แปลว่า obstacle เป็นพหูพจน์นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีคำว่า many นะคะ เป็นตัวขยายคำว่า obstacle many แปลว่ามากนะคะ จะใช้กับคำนามที่นับได้พหูพจน์เท่านั้นนะคะ ดังนั้นการใช้ there was นะคะ ในประโยคนี้จึงผิดนะคะ เพราะว่า there was ต้องตามด้วยคำนามเอกพจน์ หรือคำนามนับไม่ได้ ตอนนี้ต้องใช้เป็น there were ค่ะ ช้อยข้อที่สามจึงต้องเปลี่ยนเป็น there were ต่อไปค่ะ so many obstacles คำว่า obstacles ถูกต้องนะคะ เพราะเป็นคำนามและสอดคล้องกับการใช้ many นะคะ ซึ่ง many ใช้กับคำนามนับได้พหูพจน์ค่ะ สรุป error ข้อที่ ยี่สิบ นะคะ ช้อยที่ผิดก็คือคำว่า there was ค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็น there were เพราะว่า obstacles นะคะ เป็นพหูพจน์